ตายเลย ไทย ไทยนั่งทับน้องทำไมอ่ะ ดูจิ ไทยนั่งทับน้องทำไม อีนี่ก็ พี่ไทย พี่ไทยนั่งทับน้องลูก เนี่ย แบนแต๊แต่แล้วนี่ พี่ไทย น้องขี้จะแตกแล้วครับ พี่ไทยนั่งทับน้องลูก เนาะ นั่งทับน้องใช่ไหมคะ พี่ไทยนั่งทับหนูทำไมคะ หนูก็ไม่โวยวายเลยเหรอคะ ทำไมหนูไม่โวยวายคะ พี่ไทยนั่งทับหนูเนี่ยลูก พี่ไทยนั่งทับหนูเนี่ย ชาไทย โอริโอ น้องเป็นแมวจรนะคะ น้องเป็นแมวจร คนละพ่อคนละแม่ ตัวนี้เพิ่งได้มาเลย ยังไม่ถึงเดือนเลย ได้มาไม่ถึงเดือนเลย